อาจารย์จะปรับให้เธอตกวิชานี้ ตอนนี้เลยก็ได้นะ
แต่ดูเกรดสิคะ ให้เกรดหนูแบบนี้ได้ยังไงกัน
นี่อะไรของเธอเนี่ย
ก็ชุดเป็ดไง ใส่ไปสอนด้วยนะวันนี้
CVM Film
อาจารย์คะ
เอ้าว่า จะเข้ามาในห้องอาจารย์ทำไมไม่รู้จักเคาะประตูก่อน
ช่างเรื่องมารยาทก่อนเถอะค่ะ นี่มันหมายความว่ายังไงคะ
ก็รายงานที่ฉันสั่งให้นี่ มันทำไมหรอ
ฉันรู้ค่ะว่ามันเป็นรายงาน แต่ดูเกรดสิคะ ให้เกรดหนูแบบนี้ได้ยังไงกัน
ใช่ครับ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าว่าเขาทำดีแล้วแท้ๆให้เกรดแบบนี้มันแกล้งกันชัด
ใช่ งานที่เธอส่งน่ะมันดี แต่มันเหมือนกับงานของรุ่นพี่ปีก่อนๆ เป๊ะทุกบรรทัดเลย พวกเธอคิดว่าอาจารย์จำงานเก่าๆไม่ได้หรอ ถ้าเธอมีปัญหาก็กลับไปทำรายงานใหม่มาดีกว่า แล้วก็อย่าไปลอกใครเขาอีกล่ะ
อาจารย์ลืมไปแล้วเหรอคะว่าฉันเป็นใคร
ๆนั่นน่ะสิครับ เยวาเป็นถึงน้องสาวอธิการบดีของมหาลัย คนที่มีอำนาจมากที่สุดของที่นี่ อาจารย์เองก็รู้ดีนี่ครับ
ถ้าไม่อยากให้วาไปฟ้องพี่สาว อาจารย์ต้องแก้คะแนนให้วาเดี๋ยวนี้
จะเป็นน้องใครหรือลูกใครอาจารย์ก็ไม่สนใจหรอก เพราะเธอทำผิดจริงๆ อาจารย์จะไม่มีการลำเอียงเด็ดขาด
แต่ว่า
ไม่มีแต่ อาจารย์จะปรับให้เธอตกวิชานี้ ตอนนี้เลยก็ได้นะ
เยวา แล้วเราจะไงกันดี
ไม่ต้องเอายังไงหรอก เอานี่ เอาไปแก้มาใหม่ ฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย อย่าไปขโมยงานของใครอีก
ฉันไม่ทำ กล้ามาแหย่กับน้องสาวของอธิการบดี เตรียมตัวรับกรรมไว้ได้เลย
คิดดีๆนะครับอาจารย์ วารอฉันด้วย
สวัสดีค่ะพี่หมู
อ้าววากลับมาแล้วเหรอ กินอะไรมาหรือยัง
ยังค่ะ วากินอะไรไม่ลงหรอก
เป็นอะไรหรือเปล่า หน้าตาดูไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยก็วันนี้นะสิคะ หนูมึนๆ เบลอๆ ไปจอดรถผิดที่เข้า เจ้าหน้าที่ก็เลยมาต่อว่า แต่พอหนูขอโทษไปแล้ว เขาก็ยิ่งมาด่าหนู บอกว่าหนูซื่อบื้อบ้าง ไม่มีสมองบ้าง แถมยังมาเรียกหนูว่าขโมยอีกด้วยนะคะ
อะไรนะ มันว่าน้องพี่แบบนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่าหนูทำตัวลับๆล่อๆ ต้องมาขโมยของในมหาลัยแน่เลย หนูอายจังเลยค่ะพี่หมู
ปล่อยไว้ไม่ได้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปจัดการให้ที่ตึกเอง
เออไม่ต้องไปด่าเขาต่อหน้าหรอกค่ะ วาสงสาร กลัวเขาจะอายนะคะ แค่พี่หมู ช่วยโทรไปตักเตือนให้ก็พอแล้วค่ะ
อืม เอางั้นก็ได้ มีเบอร์เขาไหมล่ะ
มีค่ะ นี่ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
คุณกล้าดียังไง ถึงมาทำกับน้องสาวฉันแบบนี้
อะอะไรนะคะ ใครคะเนี่ย
ฉันอธิการบดีเอง พอจะนึกออกไหมล่ะ
คุณลูกหมูเหรอคะ
ใช่ ฉันเอง แล้วคุณล่ะเป็นใคร ทำไมถึงกล้ามารังแกน้องสาวฉัน
ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่ก็เท่านั้นเองค่ะ
หน้าที่งั้นเหรอ กับไอ้แค่ความผิดนิดหน่อยที่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ กลับมากล่าวหากันแบบนี้ ฉันว่ามันเป็นการหาเรื่องกันมากกว่านะ
เออแต่ว่า
ไม่ต้องพูดแล้ว ถ้ายังอยากมีงานทำแล้วก็ พรุ่งนี้เธอต้องมาขอโทษน้องสาวฉัน เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณลูกหมู
พี่เคลียร์ให้แล้วนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่หมู วารู้สึกผิดจัง
ไม่เอาน่า แกไม่ใช่คนผิดสักหน่อย จากนี้ไปถ้ามีใครมาทำอะไรแก แกต้องบอกพี่นะ
ค่ะ
นี่อะไรของเธอเนี่ย
ก็ชุดเป็ดไง ใส่ไปสอนด้วยนะวันนี้
แต่นี่มันไม่ตลกเลยนะคุณวา
ฉันก็ไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อย อาจารย์อยากลองดีตั้งแต่แรกเองนี่ แค่ขอโทษเฉยๆ มันไม่สะใจหรอก
ยอมแก้คะแนนตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ว อาจารย์นี่ไม่ฉลาดเอาซะเลยนะครับ
อาจารย์ไม่ใส่ของแบบนี้หรอกนะ แล้วพวกเธอควรเรียนรู้เรื่องการให้เกียรติผู้ใหญ่ด้วย
ไม่ใส่ก็ตามใจ แต่ก็เตรียมตัวเก็บข้าวของออกไปจากมหาลัยได้เลย เพราะว่าพี่ฉันไม่เก็บเอาไว้แน่
แล้วเจอกันข้างบนนะครับอาจารย์ ไปกันเถอะวะ
ไป แกว่าอาจารย์จะกล้าใส่ชุดเป็ดมาสอนไหม
ก็ต้องใส่อยู่แล้วแหละ แกขู่ไปสักขนาดนั้น
ตายแล้ว ใครปล่อยลูกเป็ดขี้เหร่เข้ามาในห้องเรียนกันนะ
ลูกเป็ดตัวนี้ดูหยิ่งจังเลยนะวา
นั่นสิ สงสัยต้องละลายพฤติกรรมสักหน่อยแล้ว อ้าวกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจองแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลากาบกาบ ฉันบอกให้เต้น ทำไมถึงไม่เต้น อยากลองดีอีกรอบใช่ไหม เต้น
ทำตามคำสั่งวาไปสิอาจารย์
เต้นสิ ฉันบอกให้เต้น เต้น อาจารย์
ใช่ ฉันเอง
ถ้าอาจารย์อยู่นี่ แล้ว นี่เป็นใครอะคะ พี่หมู
ท่านอธิการ
ใช่ ทีนี้เธอรู้หรือยังล่ะ
แล้วพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะ
นี่ค่ะท่านอธิการ
อะไรอะคะอาจารย์หยก นี่มันใบลาออกนี่ เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
หยกต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่หยกไม่สามารถทำตามคำสั่งของท่านได้ หยกไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวหา หรือคิดจะทำร้ายน้องสาวของท่านเลยนะคะ แต่การขโมยผลงานของคนอื่นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้สำหรับหยก เพราะฉะนั้นหยกก็เลยขอออกเองดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันสับสนไปหมดละ ขโมยผลงานของคนอื่น ขโมยอะไรกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเยวาด้วย
แต่เมื่อวานท่านอธิการเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ อย่าบอกนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ที่ฉันคุยด้วยเมื่อวาน คืออาจารย์หยก
ใช่ค่ะ
เยวา ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์หยก พี่คงไม่มีทางรู้ ว่าน้องสาวของพี่ แท้จริงแล้วนิสัยมันเป็นยังไง
วาขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะอาจารย์ วาไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไอก็ด้วยครับ
แกฟังฉันไว้นะวา ไม่ว่าแกจะเป็นลูกหลาน หรือพี่น้องคนใหญ่คนโตแค่ไหน ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความผิดให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องได้หรอกนะ ยังดีนะ ที่อาจารย์หยกเขาไม่เอาเรื่องพวกแก
ค่ะ วาเข้าใจแล้วค่ะ
พี่จะยึดรถ งดเงินค่าขนม แล้วฉันจะให้พวกเธอสองคนไปช่วยงานอาจารย์หยก ชดใช้ความผิดทั้งเทอม
ทั้งเทอมเลยเหรอคะพี่ลูกหมู
ว้าสวยแล้ว
ใช่ พวกเธอจะได้สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวกลางกับใครอีก
ค่ะพี่หมู
ครับ เห็นไหมเยวาฉันบอกแล้วไม่น่าไปแกล้งอาจารย์แบบนั้นเลย
หยุดพูด ทำด้วยกันก็รับผิดชอบด้วยกันนี่แหละ เทอมนี้เหลืออีกกี่เดือนแล้วเนี่ย อาจารย์จะใช้งานหนูหนักนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ